การประยุกต์กฎการสะท้อนที่สำคัญก็คือ การเกิดภาพ นะครับจากการสะท้อนจากกระจก นะฮะ ซึ่ง อาจจะแบ่งได้เป็นสองกรณีคือการสะท้อนจากกระจกราบหรือการสะท้อนจากผิวราบหรือและก็การสะท้อนจากผิวโค้ง นะครับในที่นี้เราจะพูดถึงการสะท้อนจากผิวราบก่อนนะครับ เราจะพูดถึง การ สะท้อน นะครับ บน ผิวราบ นะครับเราจะพูดการสะท้อนบนผิวราบ ประเด็นของการสะท้อนบนผิวราบก็อย่างเช่นการสะท้อนจาก ภาพจากกระจกเงา นะฮะ การสะท้อนภาพจากกระจกเงา ตัวอย่างเช่นถ้าเรามี กระจกเงาอยู่ นะ นะครับ แล้ว เรามี กระจกเงานี้วางอยู่แล้วเราตั้งสมมติแนวแกน นะ แนวแกนขึ้นมา หนึ่งอัน นะครับ เราจะเรียกแนวแกนอันนี้ว่า นะ แนว แกน มุขสำคัญ ตัวแนวแกนนี้เราจะใช้เป็นแนวแกนอ้างอิงซึ่งเรามักจะใช้ แนวแกนที่ตั้งฉากกับจุดยอดของพื้นผิวนะครับในกรณีของกระจกราบก็คือแนวแกนที่ตั้งฉากกับ พื้นผิวของกระจกราบนั่นเองนะครับแต่ว่าในกรณีของกระจกโค้งเดี๋ยวจะมีความหมายที่มีรายละเอียดมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราค่อยดูต่อไปนะครับ เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเรามีวัตถุ ชิ้นหนึ่ง นะครับวางอยู่ หน้ากระจก นะ คำถามที่ มักจะพบก็คือ ภาพของวัตถุที่เกิดขึ้นนะ ภาพของวัตถุที่เกิดขึ้นจากการสะท้อนของกระจกนี้จะเป็นอย่างไรนะ จากประสบการณ์ในชีวิตประจำวันเรารู้ว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกับวัตถุที่วางอยู่ข้างหน้า แต่ว่ามีลักษณะกลับซ้ายกับขวา ประเด็นที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ ระยะความลึกนะแล้วก็ขนาดของวัตถุเนี่ยก็จะเหมือนกับ วัตถุที่เป็น ที่วางอยู่ข้างหน้ากระจกความหมายก็คือว่าเราจะมองเห็นภาพสะท้อนที่อยู่ลึกเหมือนเสมือนลึกเข้าไปในกระจกเท่ากับระยะ ที่วัตถุนี้วางอยู่หน้ากระจกนะครับ ทีนี้ เราจะ เข้าใจ ตรงนี้ได้อย่างไรนะครับเราสามารถจะเข้าใจตรงนี้ได้โดยใช้ กฎการสะท้อน นะครับ เริ่มต้นนะ อันที่หนึ่งนะครับเราต้องเริ่มต้นจาก หลัก การเกิดภาพ ก่อนนะครับก็คือ ทุกๆจุด นะฮะบน วัตถุเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่น นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราดูที่จุดใดจุดหนึ่งอย่างเช่นดูที่จุดยอด ของวัตถุนี้นะครับเราก็จะพบว่าจุดยอดของวัตถุนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น แหล่งกำเนิดคลื่น ออกไป ในทุกทิศทาง นะครับ ทีนี้ เราจะเลือกแนวไอแสงหรือแนวคลื่นแสงที่เกิดขึ้นจากจุดยอดของวัตถุเนี่ยมาหนึ่งแนว ในที่นี้นะครับเราจะเลือกเอาแนวที่ อยู่ในแนวขนานกับแกนมุกสำคัญ นะครับ แสงที่วิ่งออกไปในแนวนี้เมื่อไปกระทบกับกระจกตามกฎการสะท้อน มุมตกเท่ากับมุมสะท้อน ในกรณีนี้นะฮะณตำแหน่งนี้เราจะพบว่า มุม ตกกระทบนะครับ ซีต้า ไอ เท่ากับ ศูนย์ใช่ไหมครับ ซีต้า ไอ เท่ากับศูนย์เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราวัดมุมตกกระทบเราวัดเทียบกับแนวเส้นตั้งฉาก แนวแสงแนวนี้นะครับเป็นแนวแสงที่วิ่งมาในแนวตั้งฉากกับพื้นผิวเพราะฉะนั้นมุม มุมตกกระทบจึงเป็นศูนย์เมื่อมุมตกกระทบ เป็นศูนย์ มุมสะท้อน ก็จะสะท้อนออกไป ในมุมศูนย์ด้วยเช่นกันก็คือ แสงก็จะสะท้อนออกไป ในแนวลักษณะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราดูอีกเส้นหนึ่ง เราดูเส้นนี้ แสงตัวนี้วิ่งมานะครับ ทำมุม เซตากับแกนมุกสำคัญซึ่งในกรณีนี้แกนมุกสำคัญก็เป็น แนวเส้นตั้งฉากเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะได้แนวแสงสะท้อน ออกมาเป็นแบบนี้ โดยที่ตรงนี้ทำมุม เซตาเช่นเดียวกัน นะครับ จะเห็นว่า มีแนวแสงสะท้อนออกมาสองเส้นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราต่อแนวแสงตัวนี้ นะครับย้อนกลับไป ต่อแนวแสงอันนี้ย้อนกลับไป จะพบว่าแนวแสงนี้จะตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราจะบอกว่า ภาพของวัตถุจะเกิดที่จุดนี้ จุดที่แนวแสงตัดกัน ถามว่าทำไมเราถึงบอกว่าภาพของวัตถุเกิดที่แนวแสงตัดกันเพราะว่า นะที่จุดนี้นะครับ ที่จุดนี้เนี่ย แนว แสง นะครับ สะท้อน เสมือน มันตัดกัน เพราะฉะนั้นจากหลักการเกิดภาพ นะครับ มันหมายความว่า มันเสมือนกับว่าแสงที่ สะท้อนออกไปเนี่ยนะครับ มันมีจุดเริ่มต้น มาจาก จุดที่แสงตัดกัน นะครับ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากจุดที่แสงตัดกัน ก็คือจุดนี้ นะครับ เราจึงบอกว่า ภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นณจุดที่แสงตัดกันนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ เราจะหาขนาด หรือความสูงของภาพกับระยะ ของภาพที่อยู่ลึกเข้าไปในกระจกนะครับ มาดูขนาดหรือความสูงก่อนนะฮะ จะเห็นว่าถ้าเราวัดขนาดหรือความสูงของภาพนะ เราก็จะได้ว่าความสูงของภาพตัวนี้มีค่าเท่ากับ h ซึ่ง ถ้าไปดูเทียบกับความสูงของวัตถุ เราก็จะเห็นว่าความสูงของวัตถุก็มีค่าเท่ากับ h เช่นกัน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความสูงของภาพกับความสูงของวัตถุจะมีค่าเท่ากัน นะครับ ต่อมา มาดูที่ ระยะ ที่เกิดภาพ เทียบกับระยะวัตถุนะครับ ตรงนี้ เราบอกว่า ระยะวัตถุของเราคือระยะจาก วัตถุ ไปถึงกระจกเราเรียกว่าเป็นระยะ S นะครับ และระยะจากกระจก นะครับมาถึงภาพเราเรียกว่าเป็นระยะ S prime นะครับ จากรูปมันจะเห็นว่า ถ้าเราดูที่มุมเซตานี้นะครับ มุมเซตา จากการที่มันเป็น มุมตรงข้ามเราจะได้ว่า เราได้มุมตรงจุดนี้นะครับ เราได้มุมตรง จุดนี้ เป็นมุมเซตาด้วย นะครับ วัตถุวางตั้งฉากกับพื้น นะ ภาพตรงนี้ ก็จะวาง ตั้งฉากกับพื้นด้วย ใช่ไหมครับ และ ระยะ h นะของวัตถุกับของภาพสูงเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราดูรูปสามเหลี่ยม นะ สามเหลี่ยม ตัวนี้ สมมติเรียกว่าตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมตัวที่หนึ่ง และรูปสามเหลี่ยมอันนี้ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมรูปที่สอง นะ จะเห็นว่า จะเห็นว่านะครับ สามเหลี่ยมหนึ่ง เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม สอง นะครับ เมื่อสามเหลี่ยมหนึ่งเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมสองหมายความว่าเราจะได้ว่า ขนาด ของ S จะมีค่าเท่ากับขนาดของ S prime นะครับ ขนาดของ S จะมีค่าเท่ากับขนาดของ S prime นะ ทีนี้อาจจะมีคนตั้งคำถามว่าแล้วทำไมต้องบอกขนาดทำไมไม่บอก S เท่ากับ S prime เลยนะฮะ ทั้งนี้เพราะว่ามันมีเงื่อนไขของสิ่งที่เรียกว่า ข้อกำหนดของเครื่องหมาย นะฮะ ข้อกำหนด ของ เครื่องหมาย นะครับ ในข้อกำหนดของเครื่องหมายนี้เราจะกำหนดให้ S มีค่า เป็นบวก ในขณะที่ S prime มีค่า เป็นลบ นะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อกำหนดของเครื่องหมายตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้เราจำเป็นต้องเขียนความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ว่า S มีค่าเท่ากับลบ S prime ก็คือ เนื่องจาก s prime มีค่าเป็นลบ แต่ s มีค่าเป็นบวก เราจึงต้องใส่เครื่องหมายลบเข้าไปเพื่อให้สามารถเขียนเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ได้ ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือผลที่เกิดขึ้น จาก ภาพหรือภาพที่เกิดขึ้นจากการสะท้อนจากกระจกราบนั่นเองนะครับ